เงาเล่าเรื่อง วันนี้มีเรื่องเล่า เรื่องศพในบ่อน้ำเก่า ถ้าเสียงจากอีกโลกเรียกคุณซ้ำๆ คุณจะทำอย่างไร บางครั้งการทำตามคือทางเดียวที่จะปล่อยเขาเป็นอิสระ ผมชื่อดิว อายุ ยี่สิบหก ทำงานช่างภาพฟรีแลนซ์ในกรุงเทพ สองเดือนก่อน ผมฝันถึงโฟ เพื่อนสนิทสมัยมัธยม ที่หายตัวไปเมื่อ หก ปีที่แล้ว ในฝันโฟยืนเปียกน้ำทั้งตัว ผิวซีดเหมือนคนแช่อยู่ใต้น้ำนานเกินไป เขาพูดเพียงคำเดียว ช่วยค้นค้นค้นฉัน ผมสะดุ้ง เหงื่อท่วม เสื้อเปียกชื้นทั้งที่เปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศา คิดว่าเป็นแค่ฝันร้าย จนได้ยินเสียง หยดน้ำ แหม่ แหม่ รินลงจากกรอบรูปเก่าๆของพวกเราบนผนังห้อง ทั้งที่ไม่มีท่อรั่วสักเส้น สองคืนถัดมา เวลา ศูนย์สองจุดหนึ่งสี่ โทรศัพท์ผมดังขึ้น หน้าจอขึ้นเบอร์ ศูนย์ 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 พอกดรับ มีเพียงเสียงหายใจดังข้างหู แล้วประโยคแผ่วเบา บ่อ หลังโรงเลื่อย อำเภอวังเหนือ ปลายสายตัดไปทันที ผมค้นใน Google โรงเลื่อยร้าง วังเหนือ เจอข่าวไฟไหม้โรงเลื่อยที่เชียงใหม่เมื่อ หก ปีก่อน วันเดียวกับที่โฟหายตัว สุดสัปดาห์นั้น ผมขับรถขึ้นเชียงใหม่ โรงเลื่อยร้างตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเฉียด หลังไฟไหม้ ชาวบ้านเล่าว่าได้ยินเสียงโซ่ลากกับพื้น และเสียงคนร้องไห้ทุกคืน พระจันทร์เต็มดวง ผมเปิดไฟฉาย สอดส่องไปตามซากไม้ดำเกรียม ด้านหลังสุดมีบ่อน้ำซีเมนต์เก่า ปูนแตกเป็นรอยร้าว น้ำข้างในดำสนิท ไม่มีกลิ่นโคลน มีแต่ไอเย็นพุ่งขึ้นมาจนขนลุก รอบปากบ่อมีคราบโคลน เหมือนมีใครเพิ่งปีนขึ้น พอผมเอื้อมไฟฉายส่อง แสงสะท้อนบางอย่างใต้น้ำ ผมตัดสินใจใช้เชือกผูกตัวเองกับขอบบ่อ ค่อยๆโรยลงไป กลิ่นสนิมผสมกลิ่นเน่าจางๆ ลอยตีขึ้นจมูก ฉายไฟใต้น้ำ ผมเห็นโซ่ล็อกข้อเท้ากับโครงกระดูกมนุษย์ทั้งร่าง กระดูกข้อมือยังผูกติดกับกล้องฟิล์มรุ่นเก่า รุ่นที่โฟชอบสะสม ผมให้ตำรวจท้องที่มายกศพขึ้นตรวจ ในกล้องมีฟิล์มถ่ายไม่หมดค้างอยู่ ช่างอัดฟิล์มบอกว่าเหลือแค่เฟรมเดียว แต่ชัดมาก ภาพนั้นคือ โฟ ยืนยิ้ม ชูสองนิ้ว ข้างบ่อน้ำ ด้านหลังเขา มีเงาคน สวมเสื้อช่างเลื่อย ถือค้อนปอน เงานั้นไม่มีใบหน้า ตำรวจสืบต่อจนพบว่าผู้จัดการโรงเลื่อยฆ่าโฟ เพราะจับได้ว่าเขาแอบถ่ายหลักฐานทุจริตแรงงานเถื่อน ผู้จัดการฆ่าผูกโซ่ถ่วงน้ำก่อนจุดไฟเผาโรงเลื่อยกลบความผิด แล้วหนี ข่าวใหญ่สนั่นเมือง ฆาตกรถูกจับในสัปดาห์ถัดมา คืนที่เผาศพโฟ ผมหลับฝันอีกครั้ง โฟยืนใส่เสื้อเชิ้ตขาว สะอาด ยิ้มเหมือนเดิม เขาพูดว่า ขอบใจนะดิว ครั้งนี้ฉันได้กลับบ้านจริง ๆ แล้ว ก่อนจะหันหลังเดินหายเข้ากำแพงหมอกสีเทา ตอนเช้า ผมตื่น ไม่มีหยดน้ำ ไม่มีเสียงโทรศัพท์ในมือถือ มีเพียงข้อความร่างที่ผมไม่ได้พิมพ์ อย่าให้ความจริงถูกฝังเหมือนฉันอีกคน ผมไม่เคยกดส่ง แต่ข้อความยังอยู่เหมือนคำเตือนตลอดกาล
คืนที่เงียบงันเสียงกระซิบเบาๆชื่อของฉันที่ไม่ควรมีใครจำได้แสงไฟกระพริบรูปถ่ายเปียกน้ำตามีใครบางคนกลับมาอีกครา ช่วยด้วยฉันยังอยู่ตรงนั้น เสียงจากที่ที่ไร้คืนวันศพในบ่อ โซ่ยังลามไม่หายดวงตายังจ้องรอใครสักคน กล้องในมือบันทึกฆาตไกลใจ เงานั้นยังยืนข้างหลังเธออยู่ เบอร์โทรที่ไม่มีวันมีอยู่จริง ข้อความสุดท้ายข้างในมือถือ หลังโรงเลื่อยบ่อซีเมนต์ร้างเขาพูดซ้ำก่อนหายไปเสมอฝีโมนเก่ามีแค่หนึ่งแฟ้ม ยิ้มสุดท้ายก่อนทุกอย่างเงียบศพในบ่อ เล็บยังจิกขอบฟ้า ภาพนั้นยังชัดถึงฆาตกรไม่มีหน้าเงาในน้ำกำลังสะท้อนมาหรือที่ฉันเห็ คือเธอกำลังร้องไห้ ไฟไหม้โรงเลื่อยคืนเดือนเต็มดวง เสียงลากโซ่ยังวนเวียนหลังฝนพรำทุกค่ำคืนเธอกลับมาหาฉัน ขอแค่ความจริงไม่ให้เธอจมหายเคลงศพในบ่อได้กลับบ้านเสียทีฝันสุดท้ายเธอยิ้มและกล่าวลา ขอบใจนะเพื่อนที่ไม่ปล่อยฉันลืมตาย เสียงเงียบไป แต่ในใจยังจดจำ อย่าปล่อยให้ใคร ถูกฟังพร้อมความจริง อย่างเธอ อีกคน